แต่หมูเตะเขาอยู่ตรงไหน หมูเตะ
ไม่อยู่ค่ะ กลับบ้าน
ปกติแล้วก็ขายอยู่แถวนี้มันบอก หมูสะเต๊ะ
รถไฟวิ่งเข้าสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับครับ สถานีรถไฟศรีสะเกษก็จะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ทางนี้ก็เป็นตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ ตลาดสดเทศบาล 1ครับ ตลาดสดเทศบาล 3ก็อยู่ทางด้านโน้นนะครับ วันนี้มาหาของกินนะครับคุณผู้ชม พาทุกท่านมาหาของกินนะครับ ของกินหลายนะครับ พี่น้องหม่องนี้ อันนี้ก็กระเพาะปลายอดมะพร้าวลูกชิ้นปลา ถนนขุขันธ์ใจกลางเมืองศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับบริเวณนี้นะครับ จังหวัดศรีสะเกษยามกลางคืนเท่ากับมีของกินหลายนะครับ พี่น้อง โดยเฉพาะตลาดโต้รุ่งครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเมืองศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ